สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทที่รับชมจากทั่วไทยทั้งคนไทยในต่างแดนทุกทวีปนะคะ โดยเฉพาะท่านที่รับชมจากยุโรปโอ้โหขอบคุณที่สุดเลยจากเนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ฮอลแลนด์นอร์เวย์สวีเดน เดนมาร์กไม่มีอะไรนอกจาก ขอบคุณที่สุดแล้วก็มาช้อปปิ้งผ้าไหมในคลิปนี้เป็นราคามาบอกให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งอันดับแรกกดถูกใจกดติดตามแล้วก็เซฟเบอร์นี้ไว้คุณผู้ชมจะได้ชมช้อปปิ้งกันด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้น รีบนะคะใครที่ได้ชมก่อนก็จะได้ก่อนในราคาเบาๆสำหรับในคลิปนี้เป็นราคาเท่ากันหมดเพื่อให้คุณผู้ชมที่มีปัจจัยหลายๆปัจจัยในช่องนี้แฟนคลับทุกท่านนะคะสามารถช้อปปิ้งในช่องนี้ได้ทุกอะไรนะคืออย่างที่บอกว่ามีเงินเท่าไหร่ไกด์แพทพยายามเลือกผ้าไหมหลายๆแบบมาให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งเพราะว่า ทราบค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่ว่าก็คือแค่เข้ามาชมกดถูกใจเป็นกำลังใจในการตัดต่อถ่ายทำสวยๆวันนี้แต่งตัวสวยๆให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งในราคาคลิปนี้ราคาเท่ากันหมดให้แฟนคลับทุกท่านได้ช้อปปิ้ง ราคาเท่าไหร่ก็คือ 1,800 บาทส่งฟรียังไม่อาบน้ำยาไม่เย็บริมถ้าเกิดว่าต้องการเสริมมาได้นะคะก็คือ100 บาทนะคะเพราะว่าไกด์แพทต้องการให้แม่ค้าเย็บริมมีงานทำนะคะคุณผู้ชมได้ช่วยเยอะนะ20 บาทนะคะแล้วก็ร้านอาบน้ำยา80 บาทเพราะฉะนั้นพื้นที่1มาช้อปปิ้งกันเลยไม่ต้องรีบไม่ต้องอะไรนะอย่าช้าอย่าช้าต้องให้ไวนะคะเบอร์ที่1ค่ะ เบอร์ที่1ลายอีกอย่างว่า ลายประตูวังนะคะประตูวัง เป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล นี่นะคะ นี่ค่ะขนาด1 คูณ 2 เมตรโดยประมาณนะคะ อยู่ในนางแบบเช่นนี้ก็จะสวยอลังการ <laughs> โอ้โหเพื่อคุณผู้ชมจริงๆเลยนะคะเนี่ยทำได้หมดถ้าเกิดว่า ให้ผ้าไหมขายได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเข้าไปใกล้ๆกล้องแต่ว่าสีของกล้อง เข้าไปสีจะซีดนะคะจริงๆผ้าไหมสีเข้มนะคะ นี่คือให้ชมลวดลายผ้าเฉยๆนะ ว่ามันเป็นยังไงสำหรับลายประตูวังเบอร์1ให้ชม สวยไหม เพราะฉะนั้นให้ไวนะจ๊ะสำหรับเบอร์1ให้ชมแบบนี้แหละให้ดูแบบนี้คุณผู้ชมจะได้รั่วน้ำลายต่อไปเบอร์2นะคะเบอร์2เบอร์2นะคะนี่เห็นไหมสายเส้นไหมยังอยู่เลยค่ะเบอร์2ต่างกันไหมต่างกันนิดหนึ่งนะคะ ต่างกันนิดหนึ่งเบอร์2ประตูวังเหมือนกันก็คือการมัดหมี่ของแต่ละเจ้าไม่เหมือนกันนะคะเบอร์2วิธีการนะคะ ถ้ามีข้างล่างแบบนี้มันจะเป็นข้างล่างใส่ข้างล่างนะคะเบอร์2นะคะ ประตูวังเบอร์2นี่นะงามบองามบอ นางแบบงามบอ <laughs> กดถูกใจให้นางแบบเนี่ยค่ะเด้อเบิ่งผ้าไหมแล้วก็มีความสุขเนาะเบิ่งซื่อๆก็บ่เป็นหยังค่ะ นี่ค่ะนางแบบกิตติมศักดิ์ค่ะเพื่อคุณผู้ชมทุกท่านไกด์แพททำได้หมดนะคะปกติจะเป็นคนสายห้าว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 แต่เฮ็ดเพื่อคุณผู้ชมนี่เฮ็ดได้หมดเลยค่ะมักเว้าลาวค่ะแฟนคลับนี้มีคนอีสานหลายโพดนะคะเบอร์2ค่ะ ดูเบอร์2นะ เบอร์2จะไปไวนะคะ ไปไวชมลายแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเข้าไปใกล้กล้องสีจะซีดนะคะนี่คือเบอร์2จ้าเห็นไหม เบอร์2นะ นี่ค่ะแบบนี้เลยค่ะจะได้ดูแล้วยั่วน้ำลายนะคะเบอร์3จ้ะเบอร์3เบอร์3ก็เป็นอีหยังเนาะ ประตูวังค่ะตอนนี้ช่วงนี้เข้าวังบ่อยค่ะ <laughs> ลายประตูวังเป็นลายโบราณนะคะ สีเคมี คนที่มักสีฟ้านะคะนี่คือประตูวัง เห็นไหมนี่คือประตูวังนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบดอกกระเจียวข้างล่างนี่คือเบอร์3ค่ะ เห็นไหมอยู่ในตัวคนที่หน้าตาดีเช่นนี้คุณผู้ชมก็หน้าตาดีด้วยแม่นบอกค่ะ แล้วก็ใส่จังซี่นะโอ้คืองามหลายเนาะผ้าไหมสุรินทร์กดถูกใจให้แน่ค่ะเด้อ เบอร์3ค่ะชมกันเพลินๆมาดูนางแบบก็ขำๆกิ้งๆนะคะ นางแบบทำได้เพื่อคุณผู้ชมนะคะเนี่ยเบอร์3เบอร์3นะคะจะไม่ใกล้กล้องเพราะว่าสีมันจะซีดแต่จริงผ้าไหมสีสดนะคะ เบิ่งงามบอให้ชมแค่นี้เนาะสำหรับเบอร์3จ้า ต่อไป เบอร์4เบอร์4เด้อค่ะเด้อ เบอร์4เบอร์4เบอร์4เป็นโคม7นะคะ เป็นโทน นี่ค่ะเบอร์4นะดูเบอร์4เบอร์4โคม7จะเป็นลักษณะ เป็นเปลือกมังคุดนะคะ ท้องผ้า โคม7นะคะเบอร์4ค่ะ ดูเด้อ ดูเด้อ มาอยู่ในนางแบบเด้อค่ะเด้อนางแบบเด้อ นางแบบ นางแบบหรือผ้าไหมอันไหนไงอันงามกว่ากัน <laughs> มีการท้าทายแฟนคลับ นะคะเบอร์4ค่ะ ดูกันได้นะคะสวยงามทุกผืนนะคะผ้าไหมสุรินทร์ นะคะ มีแดงมีเขียวมีเหลืองนะคะ โคม7นะคะโคม7หรือบางทีเขาก็เรียกโฮปรอ ได้หมดถ้าสดชื่นเด้อค่ะเด้อเบอร์4นะคะ เบอร์4ดูกันเลยนะจ๊ะ ตัดสินใจนะคะ ราคาเท่ากันเพื่อแฟนค่ะเบอร์4ต่อไปเบอร์5นะคะเบอร์5เบอร์5เบอร์5นาง นางสนมประยุกต์นางสนมเบอร์5นะคะ เบอร์5ดูเด้อ เบอร์5อ่ะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือข้างล่างที่มันเป็นลักษณะเหมือนดอกพิกุลนะคะวิธีการนุ่งข้างบนข้างล่างนะจ้าคุณผู้ชม เบอร์5ค่ะเบอร์5หนามากผ้านี่ ทอหนาๆจริงๆนะคะไหมแท้ทอมือจากจนเบอร์5นางสนมแต่ใหญ่หน่อยนะคะ เป็นลายโบราณค่ะเบอร์5ดูนะเบอร์5เบอร์5สวยไหมคะ อยู่ในนางแบบ เบอร์5เบอร์5รองเท้าเบอร์5เอ้ยไม่ใช่ผ้าไหมเบอร์5งามบงามบเนี่ยเบอร์5สวยไหมคะ ไปชมนะคะท้องผ้ากันที่บอกค่ะจะเป็นสีออก แดงเลือดหมูเข้มนะคะก็จะมีสีแดงสีเขียว สีเหลือง แต่เป็นสีเคมีแล้วก็มัดหมี่ก็ถือว่าเก่งนะคะเพราะว่าทอแน่นๆเลยสำหรับเบอร์5จ้า เห็นไหม สุดยอดคนสุรินทร์เนี่ยผ้าไหมเนี่ยโอ้ร้อยสีพันลาย นะคะไม่ได้ไกด์แพทย์บอกประยุกต์อย่างเดียวเด้อค่ะเด้อคุณผู้ชมค่ะนะคะบอกประยุกต์อย่างเดียวนะคะ วางแบบว่าไม่งามเดี๋ยวก็ จะ ไม่ตัดสินใจไม่ถูกนะคะเบอร์5ต่อไปเบอร์6นะคะ เบอร์6ก็คือ โทนท้องผ้าตัวนี้จะเป็นออกเหมือนกับม่วงเข้มนะคะเบอร์6เป็นนพเก้า นพเก้าก็อย่างที่บอกว่าร้อยสีพันลายเขาก็จะประยุกต์ แซมนั่นแซมนี่ไปนะคะตามภาษาของคนมัดหมี่คนทอ บางทีก็อยากจินตนาการแบบนั่นแบบนี้นะคะเบอร์6ค่ะเบอร์6นะเบอร์6นะคะ เบอร์6ดูกันเด้อ เบอร์6เบอร์6เบอร์6เด้อค่ะ เบอร์6ค่ะ ดูนะ โอ้ช่วงนี้น้ำหนักดี <laughs> ท้องเสียไปอาทิตย์หนึ่งคุณผู้ชมจ๋าน้ำหนักลดเลยจ้าเบอร์6ค่ะนพเก้า นพเก้าถ้าใกล้กล้องมากมันจะสีซีดจริงๆเพราะว่า ต้องอยู่ประมาณนี้นะคะสีจริงจะสดนะคะคุณผู้ชมก็เลยขอดูแค่นี้พอเนาะสำหรับเบอร์6จ้า งามบ งามบไปไวมาไวเบอร์6นะคะเบอร์6จะเอาแบบนี้เลยนะคะเบอร์6นะคะต่อไป เบอร์7ค่ะเบอร์7เบอร์7จะเป็นนางงามค่ะวาสนาของพวกเราไม่ได้เป็นนางงามก็ใส่เสื้อนางงามนะคะเอ้ยผ้าถุงนางงามเบอร์7นะคะเบอร์7นี่เบอร์7นางงามนะคะ นางงาม สวยไหมคะนางงาม นี่ค่ะ งามบองามบอ นะคะนางงามเบอร์7ค่ะ ไปดูใกล้ๆค่ะ สีม่วงค่ะ สวยทุกผืนค่ะเชิงบนเชิงล่างใบสีค่ะ เหมือนกันนะ สำหรับเบอร์7ค่ะ จ้าต่อไปเป็นเบอร์8อู้ยังไม่ครึ่งทางเลยจ้ะเบอร์8สำหรับลายนางงามโทนสีออกน้ำเงินค่ะ บอกแล้วว่าพวกเราคณะของเราไม่มีโอกาสได้เป็นนางงามก็สวมเสื้อนางงามได้สำหรับผ้าไหมนางงามเบอร์8ค่ะคือว่าบ่เคยถูกนะมือนี้เนาะนี่ค่ะเบอร์8นางงามนะคะ นี่ค่ะ นางงาม สำหรับเบอร์8ราคาเท่ากันนะคะ 1,800 แล้วก็ส่งฟรีเพื่อแฟนคลับนะคะไม่ต้องการเน้นแสวงกำไรเน้นให้คุณผู้ชมได้ซื้อผ้าไหมในราคาที่เบาๆเลยจ้ะเบอร์8เห็นไหมเอ๊ะลืมไปว่าให้คุณผู้ชมไปดูใกล้ๆจะได้ดูโทนเท่านี้นะคะเพราะว่าถ้าใกล้กล้องเกินไปสีมันจะซีดเพราะจริงๆแล้วมันเป็นสีสดอยู่นะคะสำหรับเบอร์8ลาย นางงามจ้า แต่คน present นี้บอกแม่นนางงามค่ะนางง่อมแล้วค่ะนี่ค่ะเบอร์8นะ ต่อไปเป็นนางงามเบอร์9เบอร์9นะคะ นางงามเบอร์9 1,800ทุกผืนค่ะเพื่อแฟนคลับค่ะที่เพิ่งเข้ามาชม นางงามเบอร์9นะคะเบอร์9อันนี้เบอร์9นางงามผืนนี้สวยนะคะเป็นโทนเม็ดมะขามโทนแบบ สีเลือดหมูค่ะนางงามเบอร์9นะคะนางงามเบอร์9นางงามเบอร์9นี่นะคะนางงามเบอร์9โอ้โห อยู่ในคนเนี่ย มันสวยจริงๆ <laughs> เบอร์9นะคะเบิ่งซื่อๆกับกดถูกใจให้ได้ค่ะไม่ชื่อไม่เป็นไรไกด์แพทก็นำมา present ให้คุณผู้ชมที่มาไม่ได้แค่นั้นเองนะคะเบอร์9ต่อไปเบอร์10นะคะเบอร์10นางงามเบอร์10แต่เป็นเขียวออก เขียวตองนะคะเป็นเบอร์10เขียวตองเขียวตอง ข้างไหนข้างบนข้างล่างเนาะคุณผู้ชม แบบนี้เขาเรียกว่าอันนี้คือข้างล่างค่ะ อันนี้นะคะแบบนี้คือข้างล่างเขียวตองใครชอบเขียวตองสำหรับนางงามอุ้ยจม อุ้ยจมอุ้ยจม นี่นางงามนะคะนี่นางงาม นางงาม นางงามค่ะนางงามเบอร์ อะไรเนี่ย นี่ค่ะนางงาม สวยไหมคะ ไปชมกันใกล้ๆจ้า จำเบอร์ไม่ได้ละไล่ต่อไปแล้วกันนะคะ ต่อไปค่ะ นี่นะคะ สวยไหมคะ งามบองามบอผ้าไหมสุรินทร์มักกะกดถูกใจเด้อค่ะเด้อ จ้าต่อไปเป็นเบอร์เท่าไหร่ไม่รู้ค่ะผืนต่อไปจ้าเป็นสีม่วงค่ะมีเชิงค่ะคนที่ชอบมีเชิงนะคะ นี่ค่ะเวลานุ่งในตัวคนเนี่ยมันจะโชว์เชิงแล้วเดินมาแต่ไกลเจ้าซื้อผ้าไหมมาแต่ไส ซื้อมาจากจังหวัดสุรินทร์อ้าวเราเจ้าเดินทางไปได้อย่างไรโอ้ยออนไลน์กับไกด์แพทส่งถึงบ้านนะคะ นี่เห็นไหมงามบอสำหรับผืนนี้ นะไปชมกันว่าสี เป็นอย่างไรสำหรับม่วงเข้มนะคะมีเชิงล่างเป็นต้นสนหัวใจ นะคะ นี่นะคะ งามบองามบอสีม่วงคนที่ชอบสีม่วงผืนนี้น่าจะเป็นของคุณจ้า เห็นไหม ผ้าไหมสุรินทร์นี่สุดยอดเลยคือร้อยสีพันลายนะคะ ทีนี้ใครที่ต้องการงานสีดำค่ะไกด์แพทก็เลือกมาบอกแล้วว่าไม่รู้จะเอาใจแฟนคลับอย่างไรก็เลยเลือกสุ่มมานะคะเพราะว่าไม่รู้ความชอบของท่านว่าชอบอยู่เนี่ยกดถูกใจคอมเมนต์ก็บอกเป็นคุณย่าคุณยายทั้งนั้นเลยนะคะผืนนี้นะคะรองบ๊วยจะเสร็จแล้วนะคะนี่คือ ดำเหลืองนะคะดำเหลืองเป็นต้นสนหัวใจ ให้ชมนะคะต้นสนหัวใจให้คุณผู้ชมดู เมื่ออยู่ในตัวคนที่หน้าตาดีเอ้ยเจ้านี่เนาะคือเข่าขางต้นเอง <laughs> นี่นะคะ สวยทุกผืนนะคะราคาเบาสำหรับแฟนคลับทุกท่านที่รับชมทั่วไทย นะคะ ดำเหลืองค่ะเป็นต้นสน นะคะต้นสนหัวใจ นะคะจะไม่ใกล้มากเพราะว่าเดี๋ยวจะซีดนะคะสีจริงเขาก็คือสดสำหรับผืนนี้จ้า หมดแล้วค่ะต่อไปเป็นผืนสุดท้ายให้แฟนคลับได้ช้อปปิ้ง นะคะทอเครือสมอเป็นลายที่ยอดฮิตที่สุดเป็นผืนสุดท้ายแต่ว่าให้ราคาเท่ากันเพราะว่าอุตส่าห์ชมมาถึงผืนสุดท้ายในคลิปนี้นะคะเป็นผักกาดรอบดอกมะเขือทอเครือสมอแล้วทอแน่นๆสวยมากเพราะฉะนั้นผืนนี้ ใครเห็นแล้วต้องรีบเอฟเพราะว่าให้ราคาเท่ากันอุตส่าห์เข้ามาชมจนจบคลิปจริงๆต้องขายแพงกว่านะคะไกด์แพทจะขาย 2,000 แต่ไม่ขายค่ะใครที่เข้าชมในผืนสุดท้ายในคลิปนี้ไกด์แพทให้ราคา 1,800 บาทส่งฟรีถ้าอาบน้ำยาเย็บริมก็คือเพิ่ม100 บาทไม่บังคับเผื่อบางท่านต้องการเห็นผ้าไหมแบบลงมาจากหน้ากี่เป็นยังไงเป็นการไม่บังคับแฟนคลับนะคะเพราะฉะนั้นคุณเลือกได้เก็บเงินปลายทางก็ได้จ้าเห็นไหมคะ ดูนะนี่สวยไหม สวยมากค่ะปากกาตรอบผืนนี้บอกได้คำเดียวว่า สวย สุด นะคะนางแบบก็สวย <laughs> เจ้าคือเว้าได้จังไดเนาะเข้าข้างตนเองอีกแล้วผืนสุดท้ายนะคะปากกาตรอปทอเครือสมอเครือสมอก็คือเส้นยืนนะคะเป็นเครือสมอซึ่งทอแน่นสุดๆแล้วก็สวยมากๆสำหรับผืนสุดท้ายนี้จ้า เพราะฉะนั้นนะคะให้ไวให้ไวใครที่เข้ามาชม กิ้ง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 เคาะถึงหน้าบ้านช้อปปิ้งถึงบ้านคุณผู้ชมที่รับชมทั่วไทยเหนือกลางใต้ออกตกต่างประเทศช้อปปิ้งส่งมาแล้วทั่วไทยเพราะฉะนั้นรีบ F มา 1,800 บาทและส่งฟรีเพื่อตอบแทนแฟนคลับที่รับชมทั่วไทย ทั่วโลกด้วยที่รับชมแล้วก็ชมเพลินๆกดถูกใจเพราะฉะนั้น 0812571709 รีบ F มานะคะใครที่เข้ามาก่อน F ก่อนได้ก่อนเก็บเงินปลายทางมีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นผืนในคลิปนี้ลาไปแล้วในคลิปต่อไปใครที่กดติดตามกดกระดิ่งจะได้รับชมอีกคลิปหนึ่งนะคะที่รอในคลิปหน้าจะเป็นผ้าไหมแบบไหนรอติดตามกันต่อไปคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับชมสวัสดีค่ะลืมไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย